เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ CBR 1000 Triple R R หรือ 3 เราเรียกกัน 3R รถมอไซค์ที่เดิมๆมี 2 เสียงนะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูอ่ะอย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนครับ ท่อเดิมของมันเนี่ยมี servo มาให้เป็นท่อแท้อาคา ซึ่งรอบเดินเบาอ่ะมันก็จะเงียบเวลาเราเบิ้ลเนี่ยก็จะมีเสียงในระดับหนึ่งแต่ความแปลกก็คือว่าเมื่อเราสตาร์ทเครื่องและรถมีความเร็ว รอบเกิน 6,000 เนี่ยมันจะมีเสียงที่อีกเป็นอีกแบบหนึ่งตอนเบิ้ลจะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะมาดูนี่ อันเนี้ยคือเราอยู่เกียร์ว่างนะเราเบิ้ลปุ๊บ เสียงจะเป็นประมาณนี้แต่ผมจะเข้าเกียร์นะครับ แล้วก็ให้รถมีความเร็ว พอมีความเร็วปั๊บ จะเห็นว่ารอบ 6,000 เนี่ย มันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งแล้วพอรอบ 4,000 จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเห็นปะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเทคโนโลยีของ Honda ที่เขาให้ท่อ Akrapovic แท้มาแล้วก็มีเสียงที่ปรับเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นขี่เดิมๆก็เท่แล้วบอกให้ คลิปนี้ประมาณนี้บ๊ายบายจุ๊บๆใครสนใจเท่าไหร่นะพี่
648,000
ไปโมโตทอล์กมีขาย